สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel จะมีคนที่ขี้สงสัยนะครับ แล้วก็ถามว่าแพรวกับซันเนี่ยเขารักกันยังไงหยุมหัวกันบ้างหรือเปล่า กัดกันบ้างหรือเปล่าคนไม่ใช่หมานะไม่ใช่มากัดกัน <laughs> เขาเรียกว่าหยุมหัวเขาเรียกว่าทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเป็นกิมมิคเบาๆอะไรประมาณนี้นะโซโซโซกันไปนะครับจัดกันไปอ่ะจริงๆนะครับผู้ชายคนเนี้ยเขาก็อยู่กับแฟนเขาทุกวันนั่นแหละน้องซันอ่ะเนาะตลอดเวลาหรือ all the time เนี่ยคือตัวติดกันตลอด อีกอย่างติดแฟนหนักมากนะครับหนักมากที่สุด <laughs> เพราะอะไรอ่ะเขาเป็นเหมือนกับว่าคือ มันต้องมีแบบ อะไรที่อยู่ใกล้ๆอ่ะมันเหมือนเป็นจิตอย่างหนึ่งอ่ะคือต้องอยู่ใกล้ๆต้องขาดเธอไม่ได้คือฉันต้องอยู่ข้างๆและปกป้องเธอซึ่งผู้ชายแบบนี้มีจริงนะครับหลายคนอิจฉาแล้วก็ อยากจะเป็น แพรวๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง น้องซันเนี่ยตลอดเวลาตัวติดกันตลอดอีกอย่างติดแฟนหนักมากไม่มีเวลาใด นะครับหรือไม่มีเวลาได้ไปทำอะไรที่พวกคุณหลายคนบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเช่นอกุศลคิดอกุศลคิดไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ย เขาไม่มีเวลาหรอกนะครับเหมือนที่บางคนคิดหรอกนะคือทำอะไรก็อยากทำก็ทำไปนะครับไม่มีพิธีรีตองไม่มีพล็อตเยอะนะครับนี่คือธรรมชาติของความรักจริงๆ เขามีคนดีคนเก่งคนสวยอยู่ในมือนะเป็นแม่ของลูกที่น่ารักผู้หญิงเก่งและแกร่งมีความสุขในการใช้ชีวิตอาจจะมีหยุมหัว กันบ้างลิ้นกับฟันอะไรประมาณนี้นะครับอยู่แล้วมีแต่รอยยิ้มไปไหนก็ไปด้วยกันไม่เคยทำให้ผิดหวังไม่เคยจะห่างกันวันๆก็เห็นแต่น้องๆนะครับเดี๋ยว ซันอยู่บน ตักแพรวๆบ้างนะครับอ้อนแพรวบ้างอยู่ด้วยกันนู่นนี่นั่นนะครับก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งมันหายากนะอยู่ด้วยกันมีแต่รอยยิ้มไปไหนก็ไปด้วยกันไม่เคยจะห่างกันวันๆก็เห็นแต่น้องๆคิดว่าวันนี้จะทำอะไรจะขายอะไร โปรโมทหรืออะไรต่างๆนะครับทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็อะไร ทำให้เด็กในองค์กรมีกินมีใช้ถามจริงๆที่คิดอกุศลเนี่ยบางคนเนี่ยมีปมหรือเปล่าหรือคิดว่าจะเป็น เหมือนกันหรือเปล่ากับบางคน ซึ่ง19 มกราคมนะครับเตรียมเงินผูกแขนไว้เถอะนะครับจะมีกลุ่ม support เนี่ยเข้าไปนะยังไงก็ต้อง ติดตามต่อไปอะนะครับ 19 มกราคม นะ 19 มกราคม 2569 <laughs> บอกทุกอย่างนะครับ ต้องบอกนะ ไม่บอกไม่ได้นะ เราแบบ real time เลยนะครับ 19 มกราคมเนี่ย 2569 นะ ไม่ได้บอกหวยนะ ไม่ได้บอกตัวเลขนะครับ คือเตรียมตัวผูกแขนไว้ก่อนนะ 19 เนี่ยนะ ก็จำเป็นนั่นแหละนะจำเป็นต้องไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ ขอดูงานก่อน แต่ถ้าไปก็เก็บภาพสวยๆมาให้ดูด้วย เพราะว่าเราอยากเห็นสิ่งที่ดี เราอยากเห็นอะไรที่มันสวยงาม แล้วก็เห็นคู่รักที่เปิดตัวออกมาแล้ว โอ้โห ว้าวสุดๆ ช่อง 7 คงเสียดายกันแน่เลยนะ ที่แพรวพราวเนี่ยคือสวยขนาดนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้วยงานของเขาด้วยเนาะการที่จะกล้าปฏิเสธ กล้าคุยกับผู้ใหญ่แบบตรงๆแอดดิวว่าเขาคือคนจริงเขาก็ดูไม่ตอแหลดีอะดูเป็นคนจริงอะดูเป็นคนที่แบบว่า เออฉันไม่ทำแล้วนะ ไม่เล่นแล้วนะ เพราะว่างานฉันเยอะ ฉันต้องทำตามตารางงานไปพบปะคนดู หลายคนอยากจะรอดูวงแสงทอง หลายคนอยากจะใกล้ชิด หรืออาจจะมีการถ่ายรูปอยู่ข้างหลัง หรืออาจจะพูดคุย หรืออาจจะได้รางวัลน้ำใจจากผู้คนที่เขาตั้งใจที่จะทำให้กับแพรวกับซัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับโลภไม่เกี่ยวกับแบบอยากได้ของอะไรนะ แต่ว่าประสบการณ์ที่เขาเล่นมาเนี่ย มันก็ต้องเจอแบบเนี้ย เพราะว่าคนรักแพรวกับซันเยอะมากๆ ตอนนี้ คือกราฟความรักของเขาสองคนคือเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น มากขึ้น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  ตั้งแต่เห็นเขาเนี่ยจะเป็นนางเอกแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเขาไม่อยากเป็น เพราะว่าเขาไม่ใช่งานที่เขาถนัดไงเขาก็เลยต้องการที่จะมาอยู่จุดเดิม จุดที่เขาเติบโตมากับพ่อแม่เติบโตมากับแวดล้อมต่างๆ ที่เขาต้องทำนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้อีกละรอกละกันนะครับ ช่วงนี้มีแต่ข่าวแพรวๆซันน่ะยังไงดีอ่ะให้พูดไหมครับ นะ ทุกคนเบื่อไหมอ่ะแอดดิวถามก่อน ทุกคนเบื่อในสิ่งที่แอดดิวพูดเรื่องแพรวพราวซันหรือเปล่า อันนี้ขอคำตอบจริง ๆ เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดเข้าไปอ่าน แล้วก็ต้องขอโทษทุกๆคนขอโทษจริง ๆ เลย จริง ๆ แอดดิวอ่านทุกข้อความเลยนะ ที่คอมเมนต์มาเนี่ย อันเนี้ยคือสิ่งที่ดีของตัวแอด แต่เสียอย่างเดียวข้อเสียคือ กูขี้เกียจตอบ เออ แบบขี้เกียจตอบอ่ะก็จะแบบว่าคอมเมนต์มาทุกคนคืออ่านหมดแต่ไม่ตอบ เพราะว่าอะไรไม่ใช่มันเหนื่อยนะ แต่ตามันลาย สายตาแอดไม่ค่อยดีนะครับ ตาลาย ตอนนี้กินวิตามินอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ วิตามินเกี่ยวกับสายตาแหละนะ ช่วงนี้อ่านข่าวไปอะบอกตรงๆเลยนะ ยังใส่แว่นตาเลยนะครับโอเคก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับการรักกันการหยุมหัวการเล่นการนู่นนี่นี่กันเนี่ยบางคนก็ถามมาไงว่าอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ก็อยู่ด้วยกันครับก็ติดกันเลยครับ ตัวติดกันเลยครับยังกับปาตั้งโกนะคะ <laughs> นะคะบอกเลยนะครับว่ามีลิ้นกับฟันกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะโอเค วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปในช่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ